อรุณสวัสดิ์วันครูค่ะ
อรุณสวัสดิ์วันครูค่ะ พบกับพวกเราสองคนแม่ลูกในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับพุทธปัญญาภิรมย์เช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เรามีธรรมสาระที่น่าสนใจ และน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคุณครูทุกท่านค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้นะคะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามกรุงเทพ ได้นำหัวข้อธรรมในการครองตน ครองคน ครองงานมาให้เราท่านได้สดับ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
วันนี้ตั้งหัวข้อว่า ครองตนครองคนครองงาน ท่านอาจจะได้ยิน มาแล้วแหละ แต่มันก็มีคนละเวอร์ชั่นเนาะ เมื่อก่อนมาเนี่ยเนี่ยได้ สอนหนังสือสอนแปลเณร ก่อนจะพูดถึงเรื่องครองก่อน สอนแปลเณรเรื่องหนึ่งก็น่าประทับใจเป็นเรื่องของคนแก่อุบาสกคนนี้เนี่ยทำบุญตลอดชีวิตเลยเป็นหัวหน้าอุบาสกห้าร้อยคนในบ้านของท่านน่ะมีคนอยู่สิบหกคน คือมีลูกชายเจ็ดคนมีลูกสะใภ้เจ็ดคน มีภรรยาหนึ่งคนมีตัวเองหนึ่งคนรวมเป็นสิบหก ทุกวันจะทำบุญทุกวันทุกวันตอนเช้าตักบาตรใส่บาตรพระ แล้วก็รักษาศีลอุโบสถตลอดชีวิตวันหนึ่ง อายุย่างเข้า น่าจะถึงการอวสานของชีวิตแล้ว นอนไม่ไม่ลุกลุกไม่ได้ ก็เลยคิดว่าความเสื่อมแห่งอายุของตัวเองจะเกิดขึ้นแล้วคงจะไปไม่รอดแน่นอน ก่อนจะตายเนี่ยอยากเห็นพระ อยากฟังพระสวดว่าอย่างนั้นนะ ให้ลูกไปนิมนต์พระมาไปนิมนต์พระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าก็โปรดให้พระมา แปดรูป มาสวด อยากฟังสูตรไหนล่ะโยมพระถาม โยมเนี่ยอยากฟังสติปัฏฐานสูตรเพราะสติปัฏฐานสูตรนี้ทำให้คนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติพระก็เลยเริ่มสวดสวดไปได้ประมาณสักสิบนาทีปรากฏการเกิดบนท้องฟ้า อุบาสกก็มองไปที่ท้องฟ้า มีรถ อยู่หกคันรถประดับสวยงามเลยจอดเรียงรายกันอยู่ โอ้ ตกใจ ในขณะเดียวกันบนรถนั้นก็มีคน คนนี้ก็คือเทวดา ไม่มีคนเห็นนะที่พูดเนี่ย เห็นเฉพาะอุบาสกเท่านั้นนะเห็นมองเห็น เทวดาเนี่ย กวักมือกวักมือเรียก พระก็สวดไปเรื่อยๆนะสวดไปสวดไป อุบาสกไม่รู้จะทำอย่างไร มือตัวเองก็ยกไม่ไหว พูดได้อย่างเดียว ระดมพลังตัวเองที่มีอยู่ร้องบอกหยุดก่อนหยุดก่อนพอร้องว่าหยุดก่อนพระหยุดทันทีเลย พระหยุดสวดโอ้ยพระ หยุดสวดพระก็มองหน้ากันสงสัยไม่ใช่เวลาแล้วตอนเนี้ย นิมนต์เรามาและให้เราหยุดสวดเหมือนกัน พระก็เลยอ่ะหยุดก็หยุด พอบอกว่าหยุดก่อนปั๊บเนี่ยพระหยุดสวดอุบาสกคนเนี้ย สลบเลยก็เลย นิมนต์พระกลับ พระก็เลยกลับนะกลับไปวัดก่อน กลับไปพบพระพุทธเจ้าพอดีพระพุทธองค์ก็ประทับเลยนั่งรออยู่ที่ศาลาแหละ อ้าว พวกเธอทำไมสวดเร็วนักล่ะ รีบกลับมาทำไมหรืออุบาสกฟังธรรมเรียบร้อยแล้ว พระก็เลยเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าก็เลยเฉลย อ๋ออันนี้มันไม่ใช่แล้วแสดงว่าเธอเข้าใจผิด คนที่เห็นเทวดามีอุบาสกคนเดียว แปลหนังสือไปตรงนี้เราก็คิดแล้วก็บอกพระบอกเณรว่า เวลาคนใกล้ตายเนี่ย เขาก็เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เห็น แต่คนใกล้ตายนี่เขาเรียกว่ามีคตินิมิตปรากฏ แต่อุบาสกเป็นนิมิตดีเพราะอุบาสกท่านทำบุญมาตลอดชีวิตนี่ท่านไม่กลัวตายหรอก เพราะว่าคนทำความดีมาตลอดชีวิตถึงเวลามันก็ไปเอง จะไปแบบไหนก็ช่างเขาแต่ความดีที่เขาสร้างตลอดชีวิตนี้มันจะช่วยรักษาเขาหลังจากที่เขาตายไปแล้ว อุบาสกหลังจากที่พระไปแล้ว ลืมตาขึ้นมา โอ้ เอ๊ะ เมื่อกี้นี่พระสวดให้เราฟังอยู่พระไปไหนล่ะลูก ลูกบอกว่าเอ้าก็พ่อไล่พระไปแล้วนี่ พระไม่อยู่แล้ว พระไปวัดแล้ว โอ้ พ่อไม่ได้ไล่พระ แต่พ่อห้ามเทวดา เออเอาละสิลูกงง พออุบาสกรู้สึกตัวขึ้นสิ่งที่เขารู้สึกได้ก็คือลูกร้องไห้เมียร้องไห้ร้องไห้ระงมเลย ทำไมเขาร้องไห้เขาร้องไห้ว่า พ่อของเขานี่ทำบุญมาทั้งชีวิตแต่เวลาตายนี่คล้ายๆกับคนเพ้อตาย คนหลงตาย แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น อุบาสกก็เฉลยเลยพ่อห้ามเทวดา ไหนล่ะเทวดาพ่อเทวดาไม่เห็นมีสักองค์ <laughs> นู่นไงในอากาศ มองไปในอากาศก็เห็นแต่อากาศว่างเปล่า แล้วลูกอยากเห็นเทวดาไหม อยากเห็นงั้นลูกไปเอาพวงมาลัยมา เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู แต่ก่อนตายพ่อจะถามลูกว่าลูกอยากให้พ่อไปเกิดที่ไหน ลูกๆก็บอกว่าอยากให้พ่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตคนที่อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยมีใครบ้างคนที่มีคุณสมบัตินะเป็นพรหมนะ เป็นพระอนาคามีเป็นที่สถิตของพระพุทธมารดาพระพุทธบิดาเห็นไหมครับ คนที่มีบุญพ่อมีบุญหนักพ่อต้องไปเกิดตรงนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันลูกเอาดอกไม้มา โอ้โหในขณะที่พูดนั้นคนในหมู่บ้านในตำบลพากันมาชุมนุมใหญ่เลย เป็นมหาชนอยากเห็นว่าอย่างนั้นอยากเห็น โยนพวงมาลัยไปในอากาศลูกดูนะ พอโยนไปปั๊บเนี่ย อธิษฐานจิตก่อน พวงมาลัยมันก็ไปลอยลอยในอากาศลอยไปลอยมาแล้วก็ปรากฏว่างอนรถเนี่ยโผล่ขึ้นมา ในขณะที่พวงมาลัยลอยอยู่เนี่ย คนก็ตกตะลึง อุบาสกก็พูดกับลูกๆเมียว่า ถ้าลูกอยากเกิดกับพ่อเนี่ยลูกจงทำเหมือนพ่อ ลูกจงสั่งสมบารมี ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่าได้ขาดอย่าได้ละทุกวัน ลูกจะเกิดกับพ่อพอพวงมาลัยคล้องที่งอนรถอุบาสกก็สิ้นใจ เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องสำหรับคิดว่าการที่อุบาสกได้ครองชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันต้องมีธรรมะ นั้นหัวข้อธรรมะที่พูดเนี่ยก็เรียกว่าการครองตน เมื่อครองตนได้แล้วก็สามารถที่จะครองคนได้ เมื่อครองคนได้แล้วงานการก็สำเร็จเรียกว่างานก็ได้ผลคนก็เป็นสุข ถึงจะเรียกว่าครองตน ทีนี้การครองตนนั้น มันมีธรรมะเยอะแยะมากมาย สำหรับชีวิตของเราแต่ว่า ในฐานะที่พวกเราเป็นฆราวาส คือเป็นโยมเนี่ย ธรรมะที่สำหรับครองตนสำหรับฆราวาส ท่านอาจจะได้ยินพระท่านเทศบ่อย เราเรียกกันว่าฆราวาสธรรม ธรรมสำหรับปกครองตัวเองปกครองครอบครัว ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เพราะมีฆราวาสธรรม ถ้าไม่มีฆราวาสธรรมแล้วเป็นทุกข์เลย ครอบครัวแตกแยกทีเดียว ธรรมะที่ว่านี้ มีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งท่านบอกว่าสัจจะ ความซื่อสัตย์ต่อกัน จริงใจต่อกันสองธรรมะ ความรู้จักข่มใจข่มการกระทำด้วยอย่างที่สามเราเรียกว่าขันติรู้จักอดทนอดกลั้น อย่างที่สี่จาคะรู้จักเสียสละ สิ่งของต่างๆที่ควรให้ปัน อันนี้ก็ เป็นธรรมะสำหรับครองตน ที่จริงแล้วมีธรรมะมากมายสำหรับครองตนแต่ว่าจะเลือกเอาธรรมะที่ง่ายๆสำหรับพวกท่านทั้งหลายที่มีครอบครัว อย่างที่หนึ่งเนี่ย ท่านบอกว่าคนที่อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็ตามสามีภรรยาเนี่ยนะ แล้วก็คนที่ทำงานร่วมกันหรือคนร่วมกันในชาติในบ้านในเมืองปัจจุบันเนี่ยถ้าหากเราขาดความจริงใจต่อกัน การงานก็ไม่สำเร็จ ความเชื่อถือก็ไม่มี เอาแค่สามีภรรยาเนี่ย ภรรยาไม่จริงใจต่อสามีสามีไม่จริงใจต่อภรรยา คือนอกใจภรรยาบ้างนอกใจสามีบ้าง ปัญหาก็เกิด ฆ่ากันตายทุกวัน แต่ไม่ได้ออกข่าวทุกข่าว ต้องฆ่ากันตายทำร้ายร่างกายเพราะสามีไปนอกใจภรรยาหรือภรรยาไปนอกใจสามี นั่นหมายความว่าความสัตย์ซื่อสัตย์ต่อกันไม่มีเลย เมื่อไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันแล้วเนี่ยจะอยู่ร่วมกันลำบาก คนทำงานด้วยกัน ไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์กรไม่ซื่อสัตย์ต่อบริษัท ผู้บังคับบัญชาไม่จริงใจต่อผู้ใต้บังคับบัญชาก็เรียกว่าต่างคนต่างไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ คนร่วมชาติก็เหมือนกันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันไม่มีความจริงใจต่อกัน วันๆก็ หลอกกันไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็อยู่ร่วมกันลำบาก ดังนั้นท่านทั้งหลาย ความจริงใจจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อการอยู่ร่วมกัน คำว่าจริงใจนั้นมีจริงยังไงบ้างนักปราชญ์ท่านบอกว่าหนึ่งจริงใจต่อความดีจริงใจต่อความดีก็คือตั้งมั่นในความดี ไม่หันเหจิตใจเข้าสู่ความชั่วร้ายทั้งหลาย อบายมุขต่างๆไม่มากล้ำกลาย จริงใจต่อหน้าที่หน้าที่ของเรามีอะไรบ้าง เราก็ทำมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อันนั้น นะอย่าให้หน้าที่ของเราบกพร่อง โบราณบอกว่าหน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ อันนี้สำคัญ หน้านอกบอกความงามโกดคนเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนกันนะ งามไม่เหมือนกันเพื่อนง่าย แต่ว่าทุกคนมีความงามไม่ว่าเราจะมองจุดไหนแต่ละจุดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะงามหลายจุดหน่อย พวกเหล่านี้เป็นความงามที่เราสามารถที่จะ เห็นได้เป็นหน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดีอันนี้เห็นยากนิดหนึ่ง การแสดงออกของเรา บางคนพูดหวานขันเพราะบางคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แต่ข้างใน รก รกชัดก็มีเหมือนกัน บางคน การแสดงออกข้างนอกเนี่ยไม่อ่อนหวานแถมจะก้าวร้าวด้วยซ้ำ บางคนก็ไม่ค่อยอีนางขังขอบต่อประชาชนแต่ว่าจิตใจของเขางดงาม จิตใจงามนั้นจะสังเกตได้ออกจากการกระทำเมื่อเราอยู่ร่วมกัน เมื่อเราทำงานร่วมกัน เดี๋ยวสิ่งเหล่านี้ก็จะออกมาหน้าในบอกความดี ส่วนหน้าที่บอกความสามารถคนใดที่ทำหน้าที่ดี รู้จักหน้าที่ดี ไม่ละเลยหน้าที่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ ทำหน้าที่สมบูรณ์นี่แหละบ่งบอกความสามารถของเขาเขามีความสามารถแค่ใด เพียงใดจะโปรโมทให้เป็นผู้บริหารงานหน่วยนั้นหน่วยนี้ได้หรือไม่อันนี้เป็นหน้าที่เพราะฉะนั้นการจริงใจต่อหน้าที่จึงเป็นเรื่องสำคัญคนเรามีหน้าที่ ติดตัวมาหน้าที่ที่เราจะต้องทำต่อคนรอบข้าง นะเป็นลูกทำหน้าที่ต่อพ่อแม่เป็นสามีภรรยาต้องทำหน้าที่ต่อกัน อันนี้ต้องมีความจริงใจเป็นฐาน จึงจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์จริงที่สามก็คือจริงใจต่อการทำงาน นะการงานของเราเนี่ยจะสำเร็จผลคนเป็นสุขได้เรามีความจริงใจทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละถ้าเราทำงานแบบเอาหน้าให้เขาเห็นว่าเราทำงาน งานก็ไม่ดีคนที่มีสติปัญญาหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ย เขาสังเกตจากเนื้องานสังเกตอย่างละเอียด บางคนทำงานฉาบฉวยไม่ละเอียด งานก็ไม่ดีเพราะนั้นแสดงให้เห็นถึงความจริงใจต่องานมีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะนั้นท่านทั้งหลายเวลาทำงานนั้นตั้งใจทำประการต่อไปจริงใจต่อวาจาก็เรียกว่าสัจจะในด้านของวาจา คำพูดนี่เป็นเรื่องสำคัญบางคนพูดชงฉางโดยไม่คิด มันจะผูกพันคอตัวเองท่านกล่าวว่า ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด เมื่อพูดแล้วคำพูดจะเป็นนายเรา หมายความว่าพูดไปแล้วเนี่ย คำพูดจะเป็นนายตัวเองจะผูกพันเรา คนที่เป็นผู้บริหารมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้หรือเป็นผู้ใหญ่ เวลาพูดจะต้องคิดก่อนพูด ไม่ใช่พูดออกไปแล้วยังกลับมาคิดและมาขอโทษทีหลัง อันนี้เขาเรียกว่าเสียผู้ใหญ่เพราะนั้น การที่เราจริงใจต่อ วาจาจึงเป็นเรื่องสำคัญ แล้ววาจานี้เราควรพูดอย่างไรบางสิ่งบางอย่างการพูดต้องรู้จักพูดสุดท้ายสัจจะที่จริงใจต่อคนอื่น นะจริงใจต่อเพื่อนร่วมงาน จริงใจต่อสามีภรรยาสามีภรรยาจริงใจต่อกันจริงใจต่อประเทศจริงใจต่อประชาชนอันนี้สำคัญมาก ถ้าขาดสัจจะและความจริงใจพวกเหล่านี้ เราก็จะอยู่ร่วมกันลำบาก กลับไปเป็นธรรมะพื้นฐานของการครองตน ก็คือความซื่อสัตย์ นะถ้าเราจะทำงานให้องค์กรหรือเราจะทำให้ครอบครัวของเรานี่ มั่นคง ให้จำคำสามคำไว้ หนึ่ง ซื่อตรง สองจงรัก สามหนักแน่น ซื่อตรงก็คือซื่อสัตย์อย่างที่ได้อธิบายแล้วเป็นคนที่มีสัจจะ สองจงรักนี่ จงรักก็คือจงรักและภักดีเป็นคำที่คนไทยประดิษฐ์ประดอยอย่างสวย นะโดยมากใช้กับสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันที่เราเทิดทูน จงรักเนี่ย คือรักให้มั่น ภักดีคือมีความซึมซาบ มีความเอิบอาบ นะอันนี้หนักแน่นกว่าจงรักอีก มีความภักดีแม้ชีวิตก็เสียสละได้ นี่คือการจงรักถ้าเป็นภรรยาสามีก็จงรักต่อกันภักดีต่อกัน ถ้าเป็นองค์กรก็จงรักภักดีต่อบริษัทต่อองค์กร และที่สำคัญคือหนักแน่น หนักแน่นก็คือทำใจให้มั่นคงในการทำงาน ทำงานด้วยเสียสละ ครอบครัว คนจะเป็นครอบเป็นครัวได้สามีภรรยาเนี่ยต้องหนักแน่นต่อกัน ไม่เป็นคนที่ มุทะลุ ต้องใช้สติให้มากก่อนหน้านั้นเราไม่มีครอบครัวเนี่ยใช้สติ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มีครอบครัวแล้วต้องใช้สติมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้ชีวิตของเรายืนยาว นี่อย่างหนึ่ง ประเด็นต่อไป ครองตนอย่างที่สองก็คือธรรมะ รู้จักข่มใจ ไอ้ข้อนี้ เป็นเรื่องสำคัญ ข่มใจ ยอมรับที่จะฝึกใจตนเองให้มั่นคงเรียกว่าใจแข็ง อย่าเป็นคนใจอ่อนแอ ใจอ่อนแอหมายถึงว่าเวลาอารมณ์มากระทบนิดหน่อย ก็ทะเลาะเบาะแว้ง สามีภรรยาอยู่ได้ไม่นาน ไม่มีผู้ใดที่จะมาทน อารมณ์ฉุนเฉียวไม่รู้จักข่มใจได้ สามีก็ทนภรรยาไม่ไหว ภรรยาก็ทนสามีไม่ได้สุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน ผลร้ายก็ตกที่ลูก ที่ครอบครัวของเรา เห็นไหมดังนั้น คนก็ต้องจูนหากันโดยเฉพาะธรรมะข้อนี้เป็นธรรมะที่ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งง่าย เป็นธรรมะที่ สร้าง จิตใจของคนให้แข็งแกร่งได้ถ้ามีธรรมะรู้จักข่มใจ ประการที่สาม คือขันติความอดทน ความอดทนนี่สำคัญนัก ชีวิตครอบครัวของเราถ้าเราจริงใจต่อกัน แต่ขาดความอดทน คือเรียกว่าขาดน้ำอดน้ำทนในการสร้างครอบครัว ไม่มีทางจะเจริญได้ เพราะฉะนั้นความอดทนโบราณท่านจึงแยกให้เราเห็นว่ามีทนอะไรบ้างที่เราจะต้องอดทน หนึ่งเรียกว่าทนลำบาก ตรากตรำทำงาน ทนลำบากตรากตรำเนี่ย งานจะสำเร็จได้เพราะคนเรามีวิริยะอุตสาหะ มีความหมั่นความขยัน พระพุทธเจ้าในสรรเสริญ ท่านบอกว่าอุฏฐาตาวินทเตทนังคนที่มีความหมั่น จึงจะ รักษาทรัพย์หรือทำทรัพย์ให้เกิดขึ้นได้หรือประสบทรัพย์ได้ เงินทองทรัพย์สินเงินทองจะเกิดขึ้นได้เพราะเรามีความหมั่นขยัน นั่นหมายความว่า มันขยันทำงาน มีความอดทนในการทำงาน การศึกษาก็เช่นเดียวกัน อยากจะประสบความสำเร็จในการศึกษา ก็ต้องหมั่นต้องขยันอยากจะประสบความสำเร็จในการทำงานต้องขยันทำงานอยากจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตครอบครัวพ่อบ้านแม่เรือนขยันทำงานเพื่อสร้างครอบครัว รู้จักอดออม นะขยันยังไม่พอขยันหารักษาดีท่านบอกว่าขยันได้ ต้องรักษาให้ได้ไม่ใช่ว่าได้เงินเดือนกันเยอะ แม่บ้านก็ได้เยอะพ่อบ้านก็ได้เยอะแต่ไม่เหลือเลย อันนี้ก็ไม่ถือว่าอยู่ในข่ายนี้ข้อนี้เป็นเรียกว่าขยันทนอดทน ลำบากตรากตรำในการทำงาน
เช้าวันพรุ่งนี้เราจะไปรับชมมุมมองดีๆจากท่านเจ้าคุณกันต่อนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะน้องเป็นหนึ่งมีเรื่องดีๆมาฝากเนื่องในวันครูด้วยค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ธรรมะพาเพลินวันนี้จะขอเชิญชวนมาสดับธรรมะเพื่อเทิดทูนพระคุณครู ซึ่งไม่ใช่เฉพาะที่อยู่ในสถานศึกษาเท่านั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันครูที่เราทุกท่าน ได้ดีมีครูสอน เริ่มแรกครูผู้ที่สอนเราคือพ่อและแม่ที่อยู่ที่บ้าน หรือที่ให้กำเนิดเกิดเราทุกคน ท่านเป็นคนสอนคนแรก เป็นครูผู้ที่มีคุณธรรมพร้อมทั้งหมด จะดื้อจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะพูดทุกอย่าง เราได้จากพ่อและแม่ ชนชาติต่างๆก็มีพ่อแม่ ภาษาที่ได้เราก็ได้จากพ่อจากแม่ที่สอน ฉะนั้นครูผู้สอนคนแรกคือคุณผู้เป็นแม่เป็นพ่อที่เราอยู่ใกล้ชิด นั้นเรามีครูผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแล้วเราก็ต้องน้อมรำลึกนึกถึง ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก คือสัทธาเทวมนุสสานังคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมผู้ที่อยู่ตำแหน่งครูทั้งหลาย ควรรำลึกนึกถึง น้อม จิต ดูพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง ถึงแม้ว่าเราทำไม่ได้ทั้งหมดแต่เราก็เห็นแบบเห็นอย่างจากพระพุทธองค์ พระองค์สอน ให้เราทำคุณงามความดี ด้วยที่พระองค์มีพระทัยบริสุทธิ์เป็นวิสุทธิเทพโดยสมบูรณ์มาแล้วและก็สอนธรรมะเป็นสาระเป็นประโยชน์เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านพระองค์เป็นผู้สอน แล้วเราก็เป็นครูสอนลูกสอนหลานตามสถาบันจริงอยู่ เราจะต้องใช้วิชาชีพที่เราสอนแล้วเรามาเลี้ยงชีพเราก็จริง แต่วิชาครูหรือครูผู้สอนทำหน้าที่เนี่ย เป็นบุคคลที่อยู่ในฐานะที่ศิษย์ทั้งหลายจะต้องกราบไหว้และเคารพ บูชาเหมือนกัน ความรู้และวิชานี้จึงจะเป็นแบบเป็นอย่าง และจึงจะเป็นผลกับทุกคนที่เป็นศิษย์ เราเป็นศิษย์ทั้งหลายก็น้อมรำลึกนึกถึงอยู่เสมอว่าครูท่านเป็นผู้สอน สอนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ปิดบังอำพรางเปิดเผยทุกอย่างในวิชาชีพที่ท่านสอน เราก็ศึกษาด้วยความเคารพนบนอบกราบไหว้บูชา ในวิชาที่ท่านสอนเราจึงจะเป็นคนเจริญในวิชานั้นๆฉะนั้นการที่ เรามีครู ศิษย์มีครูไปที่ไหนก็สง่างามเพราะเราจะได้รับความสำเร็จทั้งหมดอยู่ที่ครูผู้สอนฉะนั้นครูเป็นบุคคลสำคัญในสถาบันที่ศิษย์ทั้งหลายจะต้องกราบไหว้ต้องบูชาอยู่แล้วก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ เราศิษย์ทั้งหมด ที่เกิดมานี้ก็ต้องกราบไหว้บูชาครูแน่นอนฉะนั้นครูเป็นบุคคลสำคัญเราจึงเคารพนับถือตลอดกาลเป็นนิจขอทุกท่านจงโชคดีที่มีความเคารพกราบไหว้กราบไหว้ครูทุกคนขอเจริญพร
หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำใดๆ ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม หวังว่าทุกท่านจะชอบรายการพุทธปัญญาภิรมย์นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ